ทิตย์มีเฉพาะส่วนที่เป็นพลาสมาไม่มีส่วนที่เป็นของแข็ง ทำให้อัตราเร็วของการหมุนรอบตัวเองในแต่ละส่วนมีความต่างกัน เช่นที่เส้นศูนย์สูตรจะหมุนเร็วกว่าที่ขั้วที่เส้นศูนย์สูตรของดวงอาทิตย์มีคาบการหมุนรอบตัวเอง ยี่สิบห้า วันส่วนที่ขั้วมีคาบ สามสิบห้า วัน แต่เมื่อสังเกตบนโลกแล้ว จะพบว่าคาบของการหมุนรอบตัวเองที่เส้นศูนย์สูตรของดวงอาทิตย์คือ ยี่สิบแปด วันดวงอาทิตย์มีความหนาแน่นมากที่สุดบริเวณแกนซึ่งเป็นแหล่งผลิตพลังงาน และมีค่าน้อยลงเกือบเป็นรูป เอ็กโพเนนเชียล ตามระยะทางที่ห่างออกมาจากแกนและแม้ว่าภายในดวงอาทิตย์นั้นจะไม่สามารถมองเห็นได้แต่นักวิทยาศาสตร์ก็สามารถศึกษาภายในได้ผ่านทางการใช้คลื่นสะเทือนในดวงอาทิตย์ ส่วนแกนของดวงอาทิตย์สันนิษฐานว่ามีรัศมีเป็น ศูนย์จุดสอง เท่าของรัศมีดวงอาทิตย์ความหนาแน่นประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่าของความหนาแน่นของน้ำบนโลกอุณหภูมิประมาณ สิบสามล้านหกแสน เคลวินตลอดชีวิตส่วนใหญ่ของดวงอาทิตย์ภายในแกนจะมีปฏิกิริยา